เทคนิคใหม่ไม่โดนปิดกั้นแน่ ๆ ภาพนิ่งก็เคลื่อนไหวได้ ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ติดตามช่องของแม่นกไว้พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ บวกเพิ่มรูปภาพของเราเข้ามา 1 รูป กดเพิ่มได้เลยค่ะ ปรับอัตราส่วนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งภาพซ้อน คลิกเพิ่ม Overlay ไปเลือกคลิปวิดีโอตัวนี้มานะคะ ที่เป็นวงกลมตัวนี้นะคะ คลิกเพิ่มได้เลยจ้ะให้เราทำการขยายหน้าจอนะคะของตัวฉากหลังที่เป็นวงกลมตัวนี้นะคะ ให้เต็มหน้าจอเลยนะ และมองไปบาร์ด้านล่างค่ะ หาคำสั่ง Cut Out ไปที่ Chroma Key ปรับวงกลมให้ไปดูดสีม่วงนะคะ แล้วปรับความเข้มอยู่ที่ 8 แล้วคลิกเครื่องหมายถูกด้านขวามือข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วให้เราคลิกไปที่รูปภาพนะคะ เลื่อนรูปภาพไปให้เท่ากับวิดีโอด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ แล้วเลื่อนคลิปมาด้านหน้าคลิกย้อนกลับนะคะ ไปที่คำสั่งตัวเอฟเฟกนะคะ ไปที่เอฟเฟกวิดีโอและไปที่คำสั่งเลนส์แล้วเลื่อนหาคำสั่งตาปลา2คลิกเข้าไปตรงปรับแก้นะคะ คลิกไปที่ปรับแก้ ปรับความเร็วให้เป็น 14 ตัวกรองให้เป็น 65 ช่วงให้อยู่ที่ 16 ขนาดให้อยู่ที่ 40 ปรับให้อยู่ที่ 70 แล้วคลิกเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ แล้วเลื่อน layer ที่เป็นเอฟเฟกตัวนี้เลื่อนไปให้สุดโปรเจกต์เลยนะคะ เลื่อนคลิปวิดีโอมาด้านหน้า มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งเอฟเฟกไปที่เอฟเฟกวิดีโอและไปที่เอฟเฟกหัวข้อธรรมชาติ และตัวนี้ค่ะเอฟเฟกตัวที่ชื่อว่าฝนนะคะ เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก ซึ่งเอฟเฟกตัวนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ เหมือนเราอยู่ในสายฝนนะคะ คลิกไปที่วัตถุนะคะ ปรับเป็นทั้งหมดแล้วคลิกเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ เลื่อนเอฟเฟกตัวฝนตัวนี้นะคะ เลื่อนไปให้สุดโปรเจกต์ได้เลยนะคะ และคลิปสไตล์แบบนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยนะในการทำแม่แบบ และแม่นกยังมีคอร์สแนะนำนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการใช้ฉากหลังฉากเขียวนะคะ แม่นกมีคอร์สแนะนำคือคอร์ส Green Screen Number One ค่ะ คอร์สนี้จะทำให้คุณสนุกกับการตัดต่อมากยิ่งขึ้น ใครสนใจหรืออยากสมัครเรียนคอร์สนี้ ทักหาแม่นกส่วนตัวได้เลยนะคะ มีที่นั่งจำกัด คุณจะได้แม่นกเป็นพี่เลี้ยงอีกหนึ่งคนค่ะ